สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ <coughs> สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอนมาอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ มันเป็นวันที่เขาขายต้นไม้กันนะคะ วันพุธนะคะ คือมาซื้อต้นไม้ไปเสริมที่ระเบียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอนมัวแต่ไปเที่ยวแล้วก็พอกลับมาปุ๊บต้นไม้ตายหมดเลยค่ะทุกคนไม่ได้มีใครรดน้ำเนาะ 4-5 วันตายเลย ซื้อไปเสริมนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้เยอะมากก็เดี๋ยวจะขับรถวนดูก่อน ถ้าคนเยอะเนี่ยก็ไม่ลงไป แต่แอนคิดว่ารถ คนไม่เยอะนะคะ แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ยอากาศร้อนมากค่ะทุกคนวันนี้
หลังจากที่วนรถเรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็ มาเดินดูผักสวนครัว นะคะ อยากได้แต่ก็คิดไปคิดมาโอ๊ยไม่เอาดีกว่า มันตายหมดทุกทีเพราะว่าชอบเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวทีนึง2วัน 2วันไม่พอค่ะ ต่ออีก 3-4 วันกลับมา ต้นไม้ตายหมด ไม่ได้รดน้ำนะคะ จริงๆอยากได้นกฟลามิงโก้นะคะทุกคน แต่ก็ ไม่รู้จะเอามาไว้ตรงไหนนะคะ ระเบียงมันเล็กค่ะ ก็ยังมีอาหารขายอยู่นะทุกคน นะ นี่นะคะ มีมะนาวด้วยนะคะ แอบซื้อมะนาวมาฝากเพื่อนด้วย ไม่แพงนะคะ 20 บาทเอง
มันมีกี่ลูกอะคะพี่
1 กิโลค่ะ
อ๋อ1 กิโลนะคะ
ในสวนตรงนี้ก็จะเป็น แฮนด์เมดนะคะ ไว้ใส่กระถางต้นไม้ไว้ในบ้านเก๋ๆนะคะ จักสานต่างๆนะ เซรามิกอะไรก็มีค่ะทุกคน เยอะแยะเนาะ นี่ 5,000 นะคะทุกคน กล้วยด่าง กล้วยสีต่างๆนะคะ ก็ซื้อมาไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ก็ไม่ได้หิ้วนะ เพราะว่าอากาศร้อนมากนะคะ วิ่งหลบแดด แสบผิวไปหมดเลย แอนชอบต้นไม้ที่อารมณ์ประมาณมันเลื้อยลงมาค่ะ แอนจะไม่ชอบเป็นพวกบอนไซ แอนชอบดูแต่ว่าถ้าให้ซื้อมาเนี่ยไม่เอานะคะ ไอตัวกระป๊อกกระแป๊ก
Now I got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace.
ขับรถวนไปเอาต้นไม้เสร็จเรียบร้อยกลับบ้านกันแล้วค่ะทุกคนร้อนมากนะคะ นี่นะคะที่ได้มานะคะ ไม่รู้อะไรบ้างนะคะ แม่ค้าบอกชื่อแต่จำไม่ได้ พอดีแฟนอยากได้ต้นว่านหางจระเข้นะคะ ไม่รู้อยากได้ทำไมนะคะ เยอะแยะไปหมดที่บ้าน มาถึงก็เนี่ยแอบซื้อเม็ด ผักบุ้งมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมา ปลูกกินนะคะ ไม่ได้ไปไหนก็น่ะกินผักไปนะคะ หมดกันถ้าปล่อยไว้แบบนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะที่เห็นก็จะเป็นระเบียงเล็กๆแบบนี้ค่ะ อยากให้น้องแมวเขามีสวนมีต้นไม้ได้มองนะคะ อารมณ์ประมาณว่าอยู่ในป่าบ้าง นี่เป็นยังไงคะ แอนก็จะชอบอารมณ์ประมาณนี้นะคะ เลื้อยๆลงมาแบบนี้นะคะ ไม่ร้อนด้วยนะคะ แต่ก่อนตรงนี้จะมีเยอะนะคะ ปลูกไว้เต็มเลยค่ะ แต่พอไปเที่ยวไป2วัน เอาไปเข้าจริงๆ อ้าว 4-5 วันไม่กลับ ตายค่ะต้นไม้นะคะ สงสารก็เลยซื้อแบบนี้ ไผ่ของแมวนะคะ จริงๆน้องแมวกินทุกอย่างนะทุกคน กินกะเพรา แต่ก่อนมีใบยะนาง ใบเตยนะคะ ใบบัวบกปลูกนะคะ พอไปเที่ยวกลับมาตายหมด พอแล้วอะ เอาที่เหลือไว้แค่นี้นะคะทุกคน ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ